Must be done.
นึกว่าจะโยนไกลอะมันโยนไม่ไกลว่ะ
ไม่ยอมอ่ะ
เฮ้ยปลั๊กมันไม่หายอะทำไงปลั๊กหาย
ตึงมากๆเลย
ทำดีมาเปิดให้คนมากินซุป
เฮ้ยนิดเดียวนิดเดียว
หมายถึงหน้ากูเนี่ยถึงมากๆเลย
Still in sight.
ตึงโบท็อกบอลไปฉีดโบท็อกมา
Cutting their vision.
ขอบคุณนะ
โยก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 
เจ็ดอยู่ช็อต ช็อตมีเจ็ด
ถ้าไปคาอยู่นะมันจะโดน
วิ่ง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 
ระวังโดนหลังนะ
โดนแท็ก
อืมวิ่งมาวิ่งมา
ติดกล้องตรงไหนอะ
ผมยิงแล้วผมยิง
อ๋อเหรอ
รอไปหนึ่งนาทีอะใช่
รอดปะ
เขารีบเข้าพี่เขาโยก
เลย
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
Spike planted. You will not.
เลสเจ็ดห้าเจ็ดเลสตรงหน้ากระจก กระจก
One enemy remaining. Four dead.
เลสอยู่ตรงกระจก
ข้างบนใช่ไหม
วู้ฮู้
Die. Meaningless.
เปิดไฮไลท์พอดีเลย สุดยอด